เพราะเป็น
เหนื่อยเหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้วพักดื่มน้ำดื่มท่าให้นักร้องพักฉีดน้ำนิดนึงเดี๋ยวจะเรียกออกมาใหม่นะคะ
เหนื่อยแล้วนะ เอาเหนื่อย โอ้เกมที่สอง
เนื่องจากร้องเพลงเหนื่อยแล้วพักกันบ้างดีกว่าเนาะ อ่ะ
เดี๋ยวเราจับคืนนี้นะ เกมที่สอง
เกมที่สองเกมที่สองมีชื่อว่า อ๋อชื่อว่า
มีชื่อว่า
อืมเลขอะไรนะพี่กุล
เลขดีเลขเด่น
เลขเลนเลขดีนะคะ
นะ
โดย
เดี๋ยวเราจะขอตัวแทนห้าคนแต่ห้าคนตรงนี้
ไม่ไม่ใช่ตัวแทนไม่ใช่ตัวแทน
ไม่ตัวแทน
เนื่องจากวันนี้เป็นวัน meeting
meeting
เราต้องให้นักร้องเราเป็นคนเลือกนะคะ
อ่ะนักร้องมานี่
อ่านักร้องค่ะนักร้อง นักร้องหายเหนื่อยยังคะขอเชิญค่ะขอเชิญอ่าเกมนี้นะคะก็คือเราจะให้น้องนะคะเลือกมาห้าคนนะคะใครก็ได้ห้าคนนะคะที่ที่น้อง
หายเหนื่อยยังคะ ใครก็ได้ห้าคน น้องเถิบมาหน่อยเถิบมาหน่อยไปเข้า
อ่าที่ที่ที่น้องเอ่อคิดถึงหรือว่าอยากให้เขามาเล่นอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามีของรางวัลพิเศษให้
ของรางวัลพิเศษมากๆสำหรับเกมนี้
นะคะจากน้องข้าวติ๊บ นะคะ
ไม่มี
ห้าคนเอาใครดีนะคะ เอ๊ะ เต็มแต่เต็ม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 แต่เต็ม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 
ช่วยดิช่วยดิ
เอาพี่หลายพี่หลาย พี่หลายหนึ่งค่ะ แป้งแป้ง ที ดี ซี อ่า
เออ น้องแป้ง นำเก้าอี้ตัวเองออกมาด้วย
คนที่สามพี่ตะนอยมนตะนอยมา อีกสองใช่ไหมคะอีกสอง
เก้าอี้มาด้วยนะครับสองคน
คนที่สามน้องน้องนายน้องนาย
คนไหนคะ
มาใหม่ ใช่ไหมน้องนายใช่ไหม น้องนายโอเคน้องนายเออน้องนายน้องนายโอเคน้องนาย พี่มอสพี่ชัยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปไปขอเลขนักร้องข้างนอกก่อนนะคะไปขอไปขูดเลขก่อนแป๊บนึง
เอาเลข ระหว่างรอตัวเลขมาฟังกติกานิดหนึ่ง ตัวเลขมีทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ
โอเค
ใครทายผิดเราก็จะมีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆให้สมาชิกข้างใน ได้มาช่วยกันบรรเลงใบหน้าและเส้นผมของทุกๆท่าน
อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งแป้
นะครับ ได้แก่แป้ง
ง อุปกรณ์ชิ้นที่สอง
ลิปสติกเออ
ลิปสติก อุปกรณ์ชิ้นที่สามไอ
เออ
ไอ
ไอ
อุปกรณ์ชิ้นที่สี่
ว้าว
อะไรวะไอไลเนอร์
คืออะไรคืออะไร เออ
อุปกรณ์ชิ้นที่ห้ามาสคาร่าอันนี้เหมาะสมกับพี่ตะนอยมากนะคะอันนี้ถ้าโดน อันที่สุดท้ายนะคะที่ปัดแก้มนะคะโอเค
เออ เอาแล้วลิปสติกอ่ะ
เรามี ใช่ค่ะ
ใช่ เราจะเล่นกันไปเรื่อยๆดีเจดีเจขอขอเพลงเบาๆนิดนึง
เริ่มจากพี่ชัยนะคะ ถ้าพี่ชัยทายผิดนะคะละเลงพี่ชัยเลยค่ะ
อ่าช่วยกันบรรเลงนะครับ ของของน้องแป้งขอซบๆนิดนึงนะคะ
อะไรนะคะ
ของน้องแป้ง น้องแป้งก็แพ้
เป็นสีนี้เลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราอาจจะได้เสียค่ายาทำหน้าไปหมด
โอเคเอางั้นน้องแป้งแพ้อะไรคะในนี้แพ้อะไรให้เลือก
แพ้อะไรบ้างคะ ไม่ไม่ ลิปสติกไม่น่าจะแพ้
อ่ะแป้งแพ้ไม่น่าจะแพ้อ่ะเชิญนักร้องค่ะเชิญนักร้องอ่ะไปไหนล่ะ
แป้งแพ้ไม่น่าจะแพ้ ไปไหนล่ะ
อ่ะเลขคนที่หนึ่ง
เดี๋ยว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  อันนี้อันนี้คืออะไร
เออพี่พี่ตะนอยคะพี่ตะนอยรู้สึกจะเอาจริงเอาจังมากเลยนะคะเนี่ยเอา
มี
เอาป้ายป้ายขำๆก็พอค่ะพี่ตะนอย
มี เดี๋ยวเดี๋ยว มีมีอะไรโกรธเคืองบอสเขาหรือเปล่า
สิบแปดค่ะ
สิบแปด
น้องข้าวทิพย์สิบแปดค่ะ
เป็นยังไง
น้อยไปหรือมากไป
สิบแปด
อะไรคะ
ไม่ใช่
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 พี่ตะนอยคะ เอาอันนี้ให้คนซ้ายลงโทษคนขวาโอเคป่ะ ถ้าถ้าน้องไนท์ก็จะเป็นพี่ชายคนนี้ อันนี้อันนี้คือไม่ได้เตรียมกันมานะคะไม่ไม่รู้ว่าพี่ตะนอยโกรธเคืองอะไรนะคะ
เราก็ไม่รู้นะคะโอ้โหจริงๆ
เลขเก้าค่ะ น้องหมอไม่ถูกแป้งจัดการเลยค่ะ แป้งถ่ายถ่ายค่ะแป้ง
เออ
อ่ะ
ตัน อืม
เอาเร็วๆค่ะเร็วๆ
อ่า เลย เออ แล้วแต่น้องแป้งนะ
แป้งระบายสีได้สวยมาก
อุ้ยลายนั้นอะ
โอเค อ่ะเร็ว สอง เลขสองค่ะน้องหมอไม่ถูกค่ะ พี่ไหลมาจัดการเลยค่ะ
ตัวเลขอ่ะ
เออและนี่เป็นการเอาคืนพี่ชัยหรือเปล่า
คือคือจะบอกว่า ตัวเลขอ่ะไม่ไปไหนไกลหรอกอยู่กับข้าวทิพย์นั่นแหละ
อ่ะพี่ไหลพี่ไหลค่ะพี่ไหล
อ่า เลขอะไรดี
อ่า ห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้านี่คืออายุน้องหรือว่าไง
ห้าสิบเก้ายังไม่ใช่นะคะพี่ไหล
ไม่ใช่ เดี๋ยวอุ้ยนี่นี่เขาเก็บช็อตนี้หน่อย ใช้เป็นไหมเออใช้เป็น
เบาๆค่ะเบา
เบาเบาเบา ยังไม่จำเป็นต้องทาแก้ม
ยี่สิบหกครับ
ๆยี่สิบหกค่ะ เกือบเกือบ พี่ชัยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะพี่ชัย
โอ้ยโอ้ย
เอานี่ก็ได้แค่นี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้แค่นี้แค่นี้
ครับ บอสบอส คือเราไม่ได้เอาที่ล้างหน้ามาให้นะ
อ่าเบาๆก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องหนูหน้าช้ำหมด
คือโมโหโมโหอะไรหรือเปล่า โกรธเคืองมาหน่อยหรือเปล่า เออเออเอ
เอ
อ
อสุดยอดอ้าววนมาที่พี่ชัยอีกรอบหนึ่ง
เอาอย่างงี้ แบบนี้มันง่ายไป เราเราปิดตาด้วยดีป่ะ
เออดีค่ะ
เอาตาหน่อย
ตาหน่อย
มัดมัดมัดไว้
มัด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 ให้พี่ชัยดิอะไรแกทำอะไรกันเนี่ย
มัดตาไว้ปิดตาไว้ เดี๋ยวเราจะเฉลยทุกคนทราบว่าตัวเลขคือตัวเลขอะไรไม่ไม่ใช่มัดมันแรง
อ่าแป้งแป้งมัดให้
โอเคไหม โอเค เอาเอาเอาให้นิดนึง มัด มองเห็นเปล่า อ่า เอาเอา มัดไปเอาให้เอาให้มันแบบว่า เออไม่เห็น โอ้โหเรามัดครบครบทุกคนแล้วทั้งห้าท่าน นะครับ
อ่ารอบที่สอง
ตัวเลข ตอนจากจากที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ดี
อ่าก็เหลือหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดที่
หนึ่งถึงห้าสิบแปด
ไอ้สองเราไม่นับ
ใช่
สามสิบ
อ่ะอ่ะหนึ่งถึงสามสิบน้องให้หนึ่งถึงสามสิบ
หนึ่งถึงสามสิบ
อ่ะ
อ่า
โอเคพี่ชัย เลขอะไรดีคะ
สิบหก
น้องหมอสิบหกค่ะ ยังไม่ถูก
สูงไปหรือต่ำไป
น้องแป้งมาช่วยทำโทษพี่ชัยหน่อยค่ะ เอาเลยค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครทำนะ ไม่ไม่ให้กรดิมาทำน่ะ
อ่าโอเคโอเคก่อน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 ทำก่อนทำเลย
เออกรเบาๆกรกรเบาๆ กรบอกเบาๆไง
เออโอเคโอเค โอเคเอาก่อนเบาๆก่อนอย่าทำแรงอย่าทำแรงเดี๋ยวพี่ชัยขี้เหร่
เออ
เอาโอเค ตาน้อยตาน้อยตาน้อย
ครับผม
ยี่สิบห้าค่ะน้องหมอ เกือบเกือบอีกแล้วเอาเหลือใครดี
ให้น้องมาทำ
อ่ะให้น้องมาทำเอาจัดการเลยน้องมาทำเลย
น้องเบาๆ ได้
อ่ะน้องแป้งน้องแป้งน้องแป้ง
ห้าค่ะ
ยังไม่ถู
ยังไม่ถูก
ก
เอาเอาพี่คนต่อไปพี่คนต่อไป
อ่ะพี่ไหลพี่ไหล
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสาม ยังไม่ถูกเอาทาแป้งพี่ไหลเลย
จัดการพี่หลายด้วย
อ่ะไหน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 
ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ถูกต้อง
อย่าเพิ่งเปิดตาอย่าเพิ่งเปิดตาอย่าเพิ่งเปิดตาเดี๋ยวเราขอรางวัลให้น้องไนท์ก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เปิ้ลนางเอกเอ็มวีเป็นบ้างวะ หุ่นผู้เบากันแล้วรอ
เอาละ เปิด
ตาพร้อมกัน
เปิดตาพร้อมกัน
หนึ่งสอง
สามเย้ Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. อ่านร่วมกันอธิษฐาน อ่านร่วมกัน โอเค
ก็วันนี้เป็นวันเกิดน้องแป้งแล้วก็อีกเอ่ออีกสี่วันใช่ไหม วันที่เก้านะคะเป็นวันเกิดพี่ชัยแล้วก็พี่ตะนอยนะคะก็ข้าวทิพย์ก็ ขออนุญาตอวยพรให้กับ พี่ชัยพี่บอสของเรานะคะแล้วก็พี่มดตะนอยรวมถึงน้องแป้งนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะขอให้พบแต่ความโชคดีมีแต่คนรักนะคะเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆของที่ ที ดี ซี แล้วก็ ที ที เค ทุกๆคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันของข้าวทิพย์ธิดาดินขอมีความสุขมากๆนะคะ